ยามหนาวหนาวแนวนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง กับบ่าวมีเหมือนเดิมคือเก่า เหยื่อ ตุ่มปลาไหลเหยื่อเบ็ดชั้นดี ไป เขาเห็นหยัง ไปหาซันโวหนูกองเขาเบิดเขาทั้งหนึ่งเบิดเขาทั้งหนึ่งพี่น้อง เทิงยามบ้วงเทิงซัลโวหนูอยู่นำกองเขาเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะ อืม เพราะว่าบ่าวมีคิดว่าการหาอยากหากิน มันบ่มีมื้อเบิดอายุพี่น้องคันเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินเด้อครับเด้อ เออ อยู่หมายนี่สิมีบ่วงหลังหนึ่งแล้วก็กองเขาห้ากอง ถ้าเขาปลาไหลโผล่หัวออกมาดีดี สมัยตะกี้บ่าวมี ไม้นี่บ่าวมีเอาผู้เดียวปลาไหล โอ้โหปลาคอใหญ่ปลาเข็งใหญ่โอ้ โอ้ เกินน้ำคุณนะปลาลายครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นปลาเข็ง หลังนี่บ่ถือว่าเป็นหยังอ่าหลังเดียวนี่ละ ไป อืม เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง เอาไปใส่ละ ไปแล้วไปแล้ว ยามบ้วงยามบ้วง บ่วงขาดบ่วงขาด บ่วงขาด บ่วงขาดพี่น้อง เฮ้ย อิหยังเอาไปวะ นี่ห้อยถือ นี่ห้อยถือ อิหยังวะ ไป โอ้ อิหยังวะนี่หนทาง บ่วงขาดเสยวะพี่น้อง เหลียเสียแท้วะ มีบ่วงหลังหนึ่ง บ่มีหยัง นี่อีกหลังหนึ่งก็บ่มีหยัง อิหยังวะ ไปพี่น้อง มันคือขาดได้วะ บ่วงขาดเสยนี่มันแปลกอยู่เด้พี่น้อง หาอย่างหากินว่ามันง่ายๆเด้อครับเด้อ หาอย่างหากินว่ามันง่ายๆ ไป ยามบ่วง ต่อแล้วก็ลัดหู ยินน้ำโพนพี่น้อง มีหนูมีหนูแล้วนี่ มีหนู ยามบ่วงพี่น้องบาดนี่ มันอยู่ดี โอ้ยเนาะ น้ำปักน้ำปัก เสียอีกละหลังอยู่นี่ เสียอีกละ เหลือเสียบ่ เป็นตาเงิดแท้วะ บ่วงเสียอยู่เก้าหลังละรวมหลัง เก้าหลัง เก้าหลังเต็มๆเลย โอ้เหลือเสียวะ มื้ออื่นมื้ออื่นคันบ่ถือเฮากู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่ได้หยังพี่น้องเอ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม คือเงียบแท้วะ แต่เก่าโคโมเคมีอยู่นำบ่นี่ดิหนู นี่กล้าเว้าเลยอยู่ปากหูนี่ก็มี หังอยากให้มันถือกบ่วงน่ะนะ ว่ามันจังเล่าใจว่าซั่น นี่หู อืม โอ้ เดี๋ยวเสีย บ่วงก็ขาดบ่วงก็เสียเสียคู่มือพร้อมเด้บ่มันเสียธรรมดา อิหยังมาเอาไปวะ เฮามาเฮาก็บ่มุมรถพุ่มพวงของพ่อพันธุ์คือเก่า บ่หยุดบ่มีมือหยุดราชการ เอาเงินบาทเงินเราก็บ่มักฝากธนาคารเด้แล้วมักฝังไว้น้ำโพน กับใต้อ่าตารางเฮียนกับพยายามเบิ่ง คอกงัวคอกควายนั่นล่ะครับ อืม นี่ล่ะสุดท้ายแล้วเห็นบ่ยามหาอยากหากินบ่ได้เฮาก็ต้องมาเพิ่งจังซี่ นี่แหละชีวิตพี่น้องผม อืม หมูตัวนี้หมู หมูสมงัว อืมสมงัว อันนี้ต้มน่องงัวว่าซั่นเพิ่นได้มาสดๆร้อนๆ สองสาม ถุงเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต้มน่องงัวเพิ่นว่าเออ อันนี้ก็ซีนขัวของลาว เหลืออยู่ซ้ำนี่เบิดแล้วเบิดเลยเนาะพ่อพันธุ์เนาะ เบิดแล้วเบิดเลย เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับเบิดเท่านี้เลยอืมเนาะบ่าวมีก็ได้